เมนูแปลกใหม่อีกแล้วจ้า วันนี้ชวนทำปลาดุกผัดไข่นะคะทุกคน เนื้อเด้งๆ แบบนี้เลย เราไปดูวิธีทำค่ะ ก่อนอื่นเราตั้งน้ำก่อนนะคะ รอให้น้ำเดือด ใส่สมุนไพรของเราลงไปเลยจ้า พร้อมปิดฝาไว้นะคะ รอให้สมุนไพรเราเดือดแบบนี้ค่ะ หลังจากเดือดแล้วนะคะ เราใส่ปลาดุกของเราลงไปต้มด้วยเลยจ้า เราจะรอให้ปลาดุกเราสุกนะคะ ว้าว เปิดฝาหม้อมาดูเลยค่ะ แม่ค้าคิดว่าปลาดุกเราน่าจะสุกแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะช้อนขึ้นมาหมดเลยจ้า ปลาดุกเราก็หอมๆ เลยค่ะ หอมสมุนไพรมาก หลังจากนั้นเรามาเตรียมตอกไข่เลยค่ะ วันนี้แม่ค้าจะใส่ไข่ที่สามฟองจ้า หลังจากนั้นเราก็เตรียมตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่น้ำมันไปเล็กน้อยพอค่ะ รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ หลังจากน้ำมันร้อนแล้วเราก็จะใส่ไข่ของเราที่เราตีนะคะ ลงไปเลยจ้า ลงไปเป็นแผ่นๆ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ผัดไข่ รอให้ไข่เขาเซ็ตตัวนะคะทุกคน ไข่เขาจะได้จับกันเป็นก้อนๆ สวยงามนั่นเองค่ะ เราก็จะบี้ๆ ไข่นะคะ ให้เขาเซ็ตตัวแบบนี้เลย หลังจากไข่เขาเป็นไรๆ เป็นก้อนๆ นะคะ เราใส่ปลาดุกของเราลงไปเลยจ้ะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ตามด้วยน้ำซุปค่ะ เพื่อไม่ให้เขาแห้งนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็เติมเครื่องค่ะ ใส่ผงนัวจ้า ใส่ผงปรุงรส ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ซอสฝาเขียวไปเล็กน้อย ซีอิ๊วขาวไปเล็กน้อยจ้า หลังจากนั้นเราก็ผัดต่อเลยจ้า ช่วงนี้แม่ค้าเจ็บคอนะคะ ก็เลยจะทำเมนูเผ็ดๆ ไม่ค่อยได้ วันนี้แม่ค้าก็เลยทำเมนูอ่อนๆ มาให้รับชมกันค่ะ นี่คือปลาดุกผัดไข่ของเรานะคะ เราจะทำการชิมชิมชิมก่อนเลยจ้า ถ้ารสชาติโอเคแล้ว เราก็ใส่กระเทียมเจียวของเราลงไปเลยจ้ะ ตามด้วยใบโหระพาของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อให้เขาหอมนั่นเองค่ะ ว้าว ไข่เราก็ร่อนๆ เป็นแผ่นๆ ปลาดุกของเราก็สุกพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เนื้อเด้งๆ แบบนี้เลย ว้าว นี่คือปลาดุกผัดไข่ของเราจ้า ยั่วๆ ค่ะ ร้อนๆ ควันฟุ้งๆ เลย ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะคะทุกคน ไข่ก็เป็นก้อนๆ เข้ากับปลาดุกได้ดี หอมๆ เชียวค่ะ เมนูอ่อนๆ ทานทุกครั้งก็อร่อยทุกครั้งค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้ด้วยนะคะ